ช่วงนี้มันสิมีถั่วพูผักหนอกผักไอ้หอมเปรย์แล้วก็ผักขึ้นช่ายนั่น
รายได้ดีบ่แม่แต่ละเดือน
เดือน แต่ละเดือนนั่นรายได้มันก็ได้มหาศาลในเดือนหนึ่งตกอยู่150,000 160,000เกือบ 200,000 แม่นได้ออกกำลังกาย
ปานนั้นบ่ครับ ได้อยู่ได้กินนะแม่เนาะ
ได้อยู่ได้กินให้มันมีบ่อึดบ่อยาก
ครับแล้วก็ได้ความสุขพร้อม
ได้ความสุขพร้อมเมื่อยก็ไปนอนเว้นไว้เด้ลมพัดวือๆพุ่น
ครับเมื่อยกับเขาห่ม
เอาห่มนอนเว้น
เลือกเวลาเฮ็ดงานเอาเนาะแม่เนาะ
เลือกเวลาเฮ็ดงานดาวเฮาก็เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้บานิวพาพี่น้องมาเบิงไรหน้าสวนผสมนะครับเด้อ ของคุณแม่สมัยวงศาชัยครับ พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านหน้าแค้นครับ ตำบลบ้านแมดนะครับ อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ ภายใต้พื้นที่4 ไร่ สิเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องครับไปกันเลยครับนี่ครับพี่น้อง สวน เกษตรทฤษฎีใหม่ครับคุณแม่สมัยวงศาชัยเพิ่นครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เกษตรผสมผสานเนาะแม่เนาะ
จ้าเกษตรผสมผสานปลูก
เกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเด้อพี่น้องนี่ สุดยอดเลยลงมือเฮ็ดมาโดนสำเร็จแล้วครับแม่ครับ
แปลงตัวนี้เฮ็ดมาได้ปีชนพอดี
ครับ1 ปีพอดีเลย
1 ปีพอดี
ครับภายใต้พื้นที่
5 ไร่
หาไรนะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าโครงการตัวนี้เป็น4 ไร่แต่ว่าทางหน้านั้นมันไร่หนึ่งแม่ปลูกเบิดแล้วคือเต็มพื้นที่เบิดแล้ว
ครับ
ก็ช่วง
หาไรนี่คือว่าปลูกผักด้านหน้านี่1 ไร่
แม่น
ครับแล้วก็บ่อน้ำอีก
คือพื้นที่ตัวนี้มัน4 ไร่นะ หมายถึงเทิงดินเพิ่นจะเอาขึ้นมานี่
ครับผมแล้วก็มีเฮ็ดหน้าอีกเนาะแม่เนาะ
แม่น
โซนด้านล่างนี่เฮ็ดหน้า
เฮ็ดหน้าหลัก
ครับผมเฮ็ดหน้านี่คันแท้ใหญ่ๆคุณแม่เพิ่นก็ปลูกอันไม้ป่าไว้พร้อมเด้อครับเด้อ
เฮ็ดหน้าหลัก ไม้ป่าไม้น้ำยางนาประดู
ครับ เอาแม่ครับมีแนวความคิดจังไดคือได้เปลี่ยนจากทุ่งนาธรรมดามาเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
ถึงว่าเนาะแม่ค่ะมักต้นไม้มาแต่ใดมักต้นไม้มักมีน้ำอยากได้น้ำแต่ก่อนนี่แม่ก็บ่คิดว่าแม่สิได้ดอกเพราะว่าบัดนี้มีโครงการหนึ่งโครงการหนึ่งทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงมา ปีที่แล้วนี่แม่ก็เลย ตกลงเอาเฮ็ดนำเพิ่นวันซะเพิ่นมีอันนี้มาประเมินกับพยาบาลแม่ก็เลยรับโครงการนี้ว่าแม่อยากเฮ็ดแม่อยากจกสาเพราะว่าแม่บ่มีทุน เพราะว่าเจ้าทุนไม่ใส่เห็นมาโจกเนี่ยมันก็บ่แม่นเงินหน่อยๆเนาะ มันก็เบิดเงินบักหลายบัดท้ายโครงการตัวนี้มาแม่ก็เลยเฮ็ดแม่ก็เลยรับเอาเพราะแม่อยากได้น้ำสาอยากมีน้ำเพราะว่าน้ำนี่มันคือชีวิตจิตใจของมนุษย์เฮาและสัตว์สัตว์ก็ต้อง ปูปลาหน้าน้ำนี่เขาก็มีน้ำเพราะว่าถ้าเฮาอยากปูอยากปลาจังซี่เฮาบ่ต้องไปวิ่งแล่นลงห้วยลงห้อง เฮาหาเอาในนี่ก็ได้เดี๋ยวนี้มีเต็มเพราะว่าปลาออกลูกมาบักหลายหนึ่งปลานิล โครงการของอันประมงเพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็ให้ปลามาพันธุ์ปลามา ห้องทางกรมป่าไม้เพิ่นก็ให้ต้นไม้มาเพิ่นก็ให้มาบ่หลายดอกเพิ่นก็ให้มาอย่างละเล็กละน้อยแต่ว่าเฮาก็มาซื้อเอาแน่ ซื้อเสริมนำแน่
ครับ ปลานี่ได้ให้อาหารเพิ่นบ่ครับแม่
บ่แม่บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
เลี้ยงแบบบ่ให้อาหารเลย
เลี้ยงแบบว่าให้เขาอยู่นำธรรมชาติได้ธรรมชาติก็เบิ่งเขาได้เขาก็ต้องอยู่นำธรรมชาติได้แต่ก่อนนี่ ไผสิมาให้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาให้หัวอาหารเนาะเขาก็หากินตามธรรมชาติของเขาน่ะปูปลาหน้าน้ำนี่ก็ได้
ครับ
แม่ก็คิดว่าเขาก็ต้องอยู่ได้แม่ก็เอาเฟืองลงเหมือนหญ้าจังซี่แม่ก็มีหยังคือเป็นพืชที่สลายได้แม่คือเอาลงให้มันนะเอาลงให้มันกินจังซี่นะคืออย่างฟางแม่ก็เฮ็ดแซนด์วิชให้มัน ธรรมดาเขาก็ปูเป็นตอกลักปู ให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดเป็นชั้นเอาขี้งัวลงแต่แม่ก็เฮ็ดง่ายอยู่แม่ก็เอาถิ่มลงโลนแล้วมันก็เป็นเปื่อยมันก็มาหากินเองมันหลายอยู่ได้ล่ะลูกมันก็แตกหยาบๆอยู่แต่ยังมาแรงมานอนเบิ่งอยู่นี่โอ้ยหลายเดียวนี่มันครบปีละ
โอ้ แสดงว่าบ่ต้องให้หัวอาหารนี่เพิ่นก็เจริญเติบโตดีอยู่
แม่นเพิ่นก็เจริญเติบโตเพิ่นมันก็มีอะไรเด้มีไอ้ มันก็มีไรแดงไรหยังขึ้นแม่เบิ่งอยู่ว่ามันมีไรแดงขึ้นน้ำเฟืองอยู่น้ำเฟืองเน่าเฟืองหยังนี่
ครับ โอ้
แล้วก็
กินไล่แดงแพงต้น
แม่น
ขี้ไข่น้ำ
ขี้ไข่น้ำแม่น
ประมาณนั้นเนาะแม่เนาะ ครับ
แล้วก็อันแหนแดงนี่แม่ก็เลี้ยงคือกันแต่ยามแล้งมาแม่ปลูกข้าวแม่ก็เอาแหนแดงลงมาปล่อยหน้าเขานะ
ครับผม
โอ้ยฮอดได้ขายผลตัว3 โล 100
โอ้โห
แหนแดงนั่นบ้านนี้แม่ก็เอาขึ้นมาให้ปลากินเทื่อละเข่งเข่ง
ครับ
บักใหญ่ผลใดกินเบิดเนี่ยปลามันหลาย
แสดงว่าในพื้นที่นี่เฮ็ดมาปีหนึ่งนี่สามารถมีรายได้ได้แล้ว
มีรายได้แล้วเพราะว่ามีรายได้เลี้ยงเขาเลี้ยงบ่แม่นว่าเลี้ยงคือซ้ำครอบครัวแม่นี่ซ้ำค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟค่าศพน้ำเช่าบ้านนี่เฮาก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเงินจำนี่บ่แม่นว่ามันสิหลวงสิหลายดอกแต่ว่าเฮาก็สามารถใช้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่าศพได้
ก็คือส่วนที่ปลูกผักทั้งหนาเนาะแม่เนาะ
แม่นส่วนที่ปลูกผักข้างหน้าก็เก็บเขาไปขายในช็อปเก็บเขาไปขายในตลาดหมู่บ้านเพราะว่าบ้านนาแค้นหมู่3เฮาก็มีตลาดข้างหน้าช่วงเช้า เพราะว่าช่วงโควิดระบาดหนักนี่ล่ะคือว่าผักเฮาสิเก็บไปขายใส่กลุ่มผักอินทรีย์ของกลุ่มอำเภอบุณฑริกเพิ่นก็แนะนำว่าให้มาขายหน้าวัดในช่วงหนึ่งนั่นก็เลยพากันร่วมมีกลุ่มผักอินทรีย์แม่ในหมู่3นี่มันมีอยู่3คนที่เขานำกันนะก็เลยพากันมาเฮ็ดเถิบเฮ็ดเพิงนะ มาเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็เอิ้นหมู่มาเฮ็ดนำชาวบ้านนะก็เฮ็ดเอาไปเอามันจับล็อกเอาเองเลย พยาบาลก็เห็นดีนำบ้านนี่พยาบาลก็ให้เฮ็ดบ้านนี่ปีนี้แห้งเอาดินมาคูนให้งามทำข้างหน้านั่น
ครับ
ที่แรกว่ามีดินคูนได้มีแต่ว่าขายหน้าทางซื่อๆขายนั่น แต่ว่าก็ขายดียามมื้อเช้ามานะผู้ใดมีหยังเอาไปขายนะมีผักมีปูมีปลาเนี่ยเฮาหาได้หยังเฮาเอาไปขายแม่นบ่ล่ะ
อืม
ได้มื้อละ100 บาท100กว่าบาท150 บาทจังซี่ เฮาก็อยู่ได้ล่ะมันเป็นความสุขอีกทางหนึ่งได้จริงมันว่าเงินบ่หลายดอกคันแม่นว่าเฮาบ่ใส่นี่เนาะจะว่าเฮา ขายได้50 บาทเฮาหยอดซะ10 บาทนี่เอามาใส่40นี่ เงินหยอดมื้อละ10 บาทนั่นมันเป็นเงินมหาศาลได้ปีหนึ่งเฮาลงไปขายกระปุกเบิ่งดีล่ะ ได้เป็นเงิน 4-5 พันพุ่นเด้
อืม
มันบ่น้อยเพราะว่าแม่เฮ็ดเบิ่งแล้ว
ครับ
แม่บ่มีเงินวางอาทิตย์วางเดือนก่อนนี่แม่มาทุบกระปุก เงิน 3,900เฮ็ดจังไดน่ะแม่ถ่ายรูปไว้อยู่ยังเห็นอยู่แม่ทุบแม่สิทุบแม่ก็ยังเบิ่ง
ครับ ขยอดขนาดยอด
ขนาดหยอดข้างกันขายผักนี่
แค่ มื้อละ10 บาท
แม่น
ถ้าหยอดมื้อละ100นี่โอ้
โอ้ยคันหยอดมื้อละ100สิเป็นเงินหลายหมื่น
หลายหมื่นนะแม่เนาะ
หลายหมื่น
นี่โซนปศุสัตว์เลี้ยงงัวนะครับพี่น้องเด้อ
อันนี้เลี้ยงงัวนี่
ครับ
บ่แม่นว่าอันเรื่องเลี้ยงเพื่อหยังอีกอย่างนึงว่า อยากได้ขี้มันใส่ของ
ครับผม
อยากได้ใส่ผักใส่หญ้าเพราะว่าเฮาต้องใส่มูลสัตว์นำเพราะว่าเฮาเอามาล่ะเฮาก็เอามาหมักนะเอามาหมัก
ครับ
เอาน้ำไอ้ EM โอ้ไอ้น้ำกากน้ำตาลเอาอันนี้ละหมัก
เลี้ยงบัวเลี้ยงไก่ไก่ไข่ไก่บ้านนะครับพี่น้องเด้อ
เอา ไก่บ้าน
ครับ
อันบ่ได้ว่าอันเลี้ยงดอกคือเลี้ยงงัวนี่มีผู้ใดมาให้กำไรแม่ก็ขายคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ขายแล้วก็ซื้อใหม่
เป็นเงินฝากเพื่อได้กำไรเนี่ยจักหน่อยก็เอานะแม่เนาะ
พอได้กำไรเล็กๆน้อยๆพอได้ใส่ไป
ครับ เอาแม่ครับเฮ็ดเกษตรนี่เมื่อยบ่ครับ
มันให้สิว่าเมื่อยบ่คันเฮาเฮ็ดให้มันเมื่อยมันก็เมื่อย
ครับ
เฮาก็อย่าไปเฮ็ดให้มันเมื่อยติล่ะยามมันแดดมันร้อนเฮาก็อย่าไปเฮ็ดติล่ะเฮาก็นอนเว้นติล่ะยามมันเว้นมาเฮาก็อย่าไปเฮ็ดเฮายามมื้อแลงมาแดดร้อนๆเฮาติเฮาจังค่อยไปเฮ็ดมันก็บ่เมื่อย ยามมันแดดเฮาก็นอนเว้นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันบ่แดดเฮาก็เฮ็ดไปติล่ะ
อืม
เฮาอยากปลูกต้นไม้เฮาอยากปลูกมื้อละ10ต้น20ต้นเอาง่ายๆมื้อละ5ต้นนี่เดือนนึงมันปลูกได้ตั้งบักหลายต้นพุ่นใด
ครับ
คือว่าเฮาปลูกมื้อละ5ต้นเฮาอย่าไปปลูกหลาย เฮ็ดนานผักเฮ็ดแปลงผักคือกันเฮาก็เฮ็ดขุดมื้อละเล็กละน้อยไปบ่แม่นว่าโอ๊ยเสียเอาให้มันได้ละมื้อนี้ฮอดพุ่นบ่ได้เฮาสิเมื่อยตายก่อน
<laughs>
เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย
เอาว่า เฮ็ดตามกำลัง
เฮ็ดตามกำลังเฮ็ดตามแฮงเฮา
ครับผม
ว่าไว้ไงว่าเฮาเฮ็ดเล่นไปเซาอันมันเมื่อยเฮาก็เซาเฮ็ด
บ่ได้ไปแบบว่าคุ้มเจ้าของแห้ง
บ่คุ้ม
ครับผม นี
บ่คุ้ม่
อันส่วนบักทั่วผู้บ่แม่นี่
ตัวนี้โซนทั่วผู้
ทั่วผู้แบบหลายเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ
เอาช่วงเดือนพฤศจิกาท่านว่าแม่เก็บออกมือละกะตาอันยางอันเข่งนั่น
ครับ
แล้วไปขายนั่น
ขายดีป่ะแม่
ขายดีคนซื้อดีดีทั่วผู้นี่
โอ้
เดี๋ยวนี้มันกำลังอันถือผลใหม่มันเริ่มต้นใหม่มันบ้านไหนเป็นหมาก
ครับ
นี่หมากแห้งมันหลายคือยังนี่ช่วงนั้นแม่เก็บขายออกบ่ทัน
อยู่นี่แม่เพิ่นสิปลูกผักผสมผสานแบบว่าหมุนเวียนเลยเนาะแม่เนาะ
หมุนเวียนไปเลยเพราะว่า
ครับ
แม่ก็ต้องเอาตัวใดมันอันอายุพืชที่มันอยู่ได้โดนนำบ่แม่นว่าอัน ปลูกเดือนหนึ่งมันตายเบิดแล้วเฮาปลูกใหม่แม่ก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใดตัวนั้นตัวใดปลูกได้แบบว่าให้มันอยู่ได้อย่างขี้ลายให้มันอยู่ได้ปีหนึ่งหรือ
ครับผม
4-5 เดือนจังซี่แม่นบ่ล่ะ กันไปเดือนหนึ่งก็คือผักกาด ผักกาดผักซุ่มผักนั่นล่ะซุ่มผักกาดผักชีผักสลัดนั่นมันอยู่ได้บ่โดนนะ
ครับ
ตัวนั้นมันได้เฮ็ดดูตัวใดมันเฮ็ดโดนๆแน่แม่ก็สิปลูกถิ่มไว้
เฮาบ่ต้องไปปลูกซ้ำดู
แม่นกันปลูก
นะครับเนาะ
มันก็เมื่อยเนาะเฮาปลูกดูหลายเฮาก็เมื่อย เฮาก็ต้องเฮ็ดแนวใดตัวมันบ่ปลูกดู
ช่วงนี้ก็สิมีอันมีผักหยังในแม่ช่วงนี้
ช่วงนี้มันสิมีถั่วพูผักนอกผักไอ้ ผัก หอมเปรย์แล้วก็ผักขึ้นช่าย
ครับ
ช่วงนี้ขึ้นช่ายนี่ออกคู่อาทิตย์นั่นแหละเพราะว่าแม่เอาไปขายช็อปไปส่งช็อปเพิ่น บ่ได้ขายเองดอกก็คือเอาไปไว้ช็อปมันล่ะเพราะว่าเพิ่นมีเว้นขายของกลุ่มผักนะ
ครับไปขายช็อป มีช็อปขายเป็นของกลุ่มของเจ้าของ
แม่นกลุ่มผักอินทรีย์บุญทริกนั่นแหละแต่ว่าเฮาเปิดช็อปขายเองแบบว่า เพิ่นเช่าบ้านเองเลยนะแบบว่าเช่าบ้านเปิดเป็นช็อปเอาผักไปส่ง
ครับ โอ้
30 คนนี่ผู้ใดมีหยัง30 คนปลูกคนละ 4-5 อย่างสิของ4-5 อย่างเอาไปแต่ละคนนี่มันบ่หน่อยเด้เอาของเข้าช็อปนั่น
ครับ รายได้ดีบ่แม่แต่ละเดือน
เดือน แต่ละเดือนนั่นรายได้มันก็ได้มหาศาลได้เพราะว่าเพิ่นคิดออกมานี่เดือนหนึ่งตกอยู่150,000 160,000เกือบ 200,000 แม่นช็อปนั่น
ปานนั้นบ่ครับ ขายผักนี่บ่ครับ
ขายผักนี่ล่ะ
ขายผักเดือนละ150,000 160,000
แม่นก็คือบดกลุ่มมันล่ะบ่แม่นว่าแต่แม่คนเดียวคือแม่คนเดียวนี่มันก็ตกมือหนึ่ง
ครับผม
มือละ แล้วแต่ผู้สิเอาของไปหน่อยไปหลายหั่นล่ะ
ครับ
คืออย่างแม่เฮ็ดของไปหน่อยๆสิแม่ก็ได้ละมือละ100กว่าบาท200แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คือหมู่พวกเอาของไปได้หลาย เขาก็ได้มือละ400-500มือละ600-700มือละ1,000กว่าคืออย่างประธานวันดี เพิ่นมือละ1,000กว่า2,000บ่ได้เพราะว่าเพิ่นมีหวาย เพิ่นก็มัดละ100แล้วแม่นบ่ล่ะเพิ่นมีหวายเพิ่นของเพิ่นหลายล่ะหลากหลายอีหลีของสวนประธานวันดีนั่น
ครับพี่วันดีแล้วดูอยู่แล้ว
แม่นของเพิ่นนี่สิมีบ่ซ้ำแบบแล้วก็มีหลากหลายอีหลีเพราะว่าสวนเพิ่น20ไร่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็สมมุติว่าแม่เฮ็ดแค่อันไร่หนึ่งปลูกผักนี่ซุมนั้นก็เป็นนี่อันคือ5 ไร่นี่มันมีสาน้ำมันก็พื้นที่ซ้ำนี่ของเพิ่น20ไร่มันสิซ้ำใดวันเถาะ
แต่แม่คุณแม่ก็ดูอยู่นะครับนี่นะครับก็แล้วแต่ผู้ใดสิปลูกหน่อยผู้ใดสิดูหน่อยดูหลายนะแม่เนาะ
แม่น
ครับผมแต่ก็อยู่นี่เพิ่นก็มีข้อดีคือการร่วมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นนะครับพี่น้องเด้อ
แม่นก็ร่วมกลุ่มกัน
แล้วก็ ไอ้ พากันว่าไงไปเช่าตึกนะแม่เนาะ
ชาวบ้านชาว
แล้วก็ขายเป็นผักอินทรีย์
จะขาย
นะครับ
กลุ่มผักอินทรีย์บุญทริกทางไปน่าจะรวย
ครับขายดีบ่ดีเด้อเดือนหนึ่งได้เป็นแสนกว่านะครับก็ถ้าเกิดว่า30คนนี่ก็สิโอ้
จะ
หลายเติบด้วยเนาะแม่เนาะ
หลายอันแล้ว
สรุปนี่ก็ว่าง่ายๆก็พออยู่ได้
ก็อยู่ได้
ถึงบ่ร่ำรวยก็พออยู่ได้มีอยู่มีกิน
นี่ จ้ะ นี่คือผักนี่เฮาก็เด็ดเด็ดเด็ดนี่ก็มัดเข้าไปทีละนี่แบบว่าเฮาตัดตัดตัดแล้วเฮาก็มัดมัดเข้าไปมัดละ5 บาท10 บาทก็ว่าไปทีละนี่
ครับ
คือจังก็ได้เนี่ยนี่กำลังขึ้นมาผักอันอีตูน
ผักอีตูผักหนอกดอกกระเจียว
แม่นผักอีตูผักเนาะ
ครบเลยนะแม่เนาะ
แม่นเก็บเข้าไปขายได้เบิดทีละนี่
ครับนี่ในน้ำมีปลาด้วยครับพี่น้องในนาก็มีเขาด้วยครับของคุณแม่นี่ครับนี่ครับอยู่เทิงอัน เทิงโคกนี่ก็มีผักมีผลไม้
นี่ผักนี่ผลไม้แม่น
เนาะแม่เนาะ ครบเลยนะครับเด้อ เกษตรทฤษฎีใหม่5 ไร่
บอกง่ายๆว่าแนวใดคันเฮาปลูกลงไปมันตายเฮาก็หาแนวอื่นมาปลูกซับใหม่ทีละตัวใดมันอยู่ได้ก็แสดงว่ามันมักในพื้นที่นั่น
ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเด้อนี่ครับหนึ่งแปลงที่ น่าสนใจเพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็ หลายๆคนก็สิอ้างว่าเจ้าของอายุหลายเฮ็ดบ่ได้บ่มีแฮงซั่นจังซี่เบิ่งคุณแม่เพิ่นเป็นตัวอย่างนะครับแม่เฮ็ดจักคนครับนี่อยู่นี่หลักๆนี่
หลักๆนั่นคือนั่น พ่อแม่นั่นมีอยู่5 คนกับพ่อแม่ลูกมีลูกสาวคนหนึ่งลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาเฮ็ดนำดอกก็งานยามว่างวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เพิ่นยังค่อยมาเฮ็ดนำมาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆซ้ำเพิ่นออกกำลังกายนั่นล่ะคือพ่อเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นนำไร่นำนาแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดไปล่ะซุ่มผักซุ่มหญ้านี่เพิ่นบ่ได้มางมนำดอกก็มีแต่แม่เฮ็ดเองนั่นล่ะ
ครับ โอ้น้ำผู้เดียวเลย
เดี๋ยวว่าเฮ็ดผู้เดียวแล้ว
<laughs>
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเฮาก็คอยเฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อย
ครับ ได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกาย
ได้อยู่ได้กินนะแม่เนาะ
ได้อยู่ได้กินให้มันมีบ่อึดบ่อยาก
ครับแล้วก็ได้ความสุขพร้อม
ได้ความสุขพร้อมเมื่อยก็ไปนอนเว้นไว้เด้ลมพัดวือๆพุ่น
ครับเมื่อยกับเขาห่ม
เอาห่มนอนเว้น
เลือกเวลาเฮ็ดงานเอาเนาะแม่เนาะ
เลือกเวลาเฮ็ดงานดาวเฮาก็เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ครับช่วงแดดๆก็อย่าไปตากแดดนอนเว้น
ช่วงแดดๆเฮาก็บ่อย่าไปตากแดดมันที่เฮาเฮ็ดมื้อเล็กมื้อน้อยเฮาอย่าไปเฮ็ดอันอย่าไปหักโหมเจ้าของ
ครับนี่คือเกษตรยุคใหม่นะครับเด้อเกษตรยุคใหม่นี่เขาบ่เฮ็ดงานตากแดดแล้วนะแม่เนาะ
บ่ เขาเศร้าแล้ว
ครับนี่โซนทางหน้านี่คือโซนแปลงผักที่คุณแม่เพิ่นเว้าถึงว่าเป็นหม่องสร้างรายได้ ปลูกหลากหลายผสมผสานหมุนเวียนนะแม่เนาะ
ปลูกผสมผสาน
ครับนี่ มีหมดผักกันสายแพงเด้อครับช่วงนี้ครับหน้าฝนนี่ครับพุ่นนะของคุณแม่งามแห้ง
นี่
เป็นเกษตรอินทรีย์เนาะแม่ครับ
จ้ะเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์นะครับเด้ออ่ะพี่น้องผู้ใดยังไม่เยี่ยมชมก็มาได้นะครับเด้อ บ้านหน้าแค้นตำบลบ้านแมดอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเอาสุดท้ายอยากให้แม่ฝากหยังถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ
จ้าแม่ก็บ่มีหยังหลายดอกเพราะว่าบางคนปฏิว่าเฮ็ดแม่นแล้วเนี่ยแม่มีทุนแม่บ่มีทุนเฮ็ดดอก บอกง่ายๆว่าคันเฮาใจมักแม่นสิบ่มีเฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดจากเริ่มต้นว่าเฮาเฮ็ดหน่อยๆไปซะก่อนเฮาบ่เฮามี เพราะว่าต้นไม้คันเฮาสิซื้อแต่ละต้นจังซี่ มันก็บ่แม่นว่าสิต้นแพงเฮาก็จะไปหาต้นแพงมันละหาต้นถูกมันก็มีอยู่อย่างต้นบักซีดาแม่ก็ซื้อมาเบี้ยละ20 กว่าบาทซุมื้อนี้แม่ก็มาหว่านเอาหว่านเทื่อเดียวแล้วเลย หว่านทีเดียวจบไปเลยนี่คือหว่านแล้วก็เอาเฮามาขยายพันธุ์เฮาก็มาปลูกเอานี่ นี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพุ่นนี่ขึ้นฉ่ายแม่นี่ได้ขายเท่าคู่มื้อนี่ แนวใดที่มันอยู่นำเฮาได้ดนเฮาก็เฮ็ดแต่ว่าตัวใดคือจั่งผักกาดจั่งซี้เฮาลงเทื่อหนึ่งสิมันแบบว่าเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดดูเฮาก็บ่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดตัวใดมันที่มันเฮาบ่ได้เฮ็ดดูนั่นนะเว้าถึงว่าแล้วก็เฮ็ดเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิอยากให้มันแล้วเทื่อเดียวพื้นที่ของแม่นี่มัน5 ไร่นี่แม่ก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวได้ในระยะปีหนึ่งที่แม่เฮ็ดมานี่แม่ก็ค่อยเฮ็ดมื้อเล็กมื้อน้อยมื้อใดยากเฮาอยากไปลงวัดลงว่ามีงานนั่นอันนี้เฮาก็ไปนำเพิ่นแต่ว่ากลับมาแล้วคันบ่ค่ำเฮาก็มาเฮ็ดจอกๆแจ๊กๆไปมื้อนี้เฮาสิปลูกอันนั้นมื้อนี้เฮาสิลกหญ้าหม้องนี้เฮาก็คิดไว้ล่ะเนาะในแผนของเฮาเองนี่ล่ะมื้ออื่นกูสิลกหญ้าแปลงเฮาก็ลกไปมื้ออื่นกูสิปลูกหม้องนี้เฮาก็ปลูกไป มื้อนี้กูสิเอาหม้องนี้ล่ะให้มันแปลนเฮาก็มาเฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดบ่ได้เฮามื้อใดเฮาก็มาเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้มื้อใหม่เฮาจั่งค่อยมาเฮ็ดเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิมาหักโหมเฮ็ดเอาเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวให้มันแล้วโลดนะ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ในใจเฮาว่าเฮาอยากเฮ็ดบ่ ในการทำเกษตร อินทรีย์นี่ มันอยู่ในใจเฮาคันว่าเฮามักอินทรีย์แล้วเฮาก็ลงมือเฮ็ดเลยเฮาอย่าไปอยู่หลายมื้อเฮาก็เฮ็ดโลดเริ่มต้นจากว่ามื้อนี้ก้นแปลงไปละแปลงหนึ่งนี่เฮาก็ปลูกได้แล้วก็เป็นอินทรีย์แล้วนี่ สามารถเฮาสิอยู่เฮาก็เก็บเกี่ยวกินได้แล้ว
ครับ
เฮาก็เริ่มต้นจากน้อยละไปหามาก
ค่อยเฮ็ดไป
เดี๋ยว คอยเฮ็ดไปคอยเฮ็ดคอยทำไปเดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จเองดอกคันใจมักคันใจบ่มักมันก็เฮ็ดบ่ได้ละว่าง่ายๆก็คือใจมักก็เลยมีความอดทนความอดทนหยังบ่
แม่นเด้อครับเด้อ
ลางคนก็ว่าเขาก็บ่มักแบบว่าไปไถนาถิ่มมาจกสาเฮ็ดอีหยังนี่แทนที่เอาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เขาก็ว่าแม่นอยู่มันความคิดของแต่ละคนมันบ่คือกันตั้งแต่คนเฮือนเดียวกันก็ยังคิดบ่คือกันตั้งแต่คือแม่นี่คือพ่อบ้านเราก็บ่มักเฮ็ดคือแม่คือกันเราก็ นี่คันเป็นนาของพ่อบ้านนี่แม่บ่ได้เฮ็ดเลยล่ะนี่มันเป็นนาของแม่คือแม่อยากตัดสินใจเฮ็ดแล้วก็ปากบ่ได้คือกันว่าง่ายๆซะ <laughs> คือแม่อยากเฮ็ดแบบนี้อยากปลูกต้นไม้อยากคือจังปลูกผักสีดาเป็นหยังแม่คือปลูกแม่คือว่า30 ปีมันสิอยู่นำแม่ได้บักสีดานี่มันก็สามารถว่าเฮาตัดแต่งกิ่งแล้วมันสิสามารถแตกขึ้นใหม่ได้นะแม่ก็ปลูกแล้วแม่ว่ามันมักขี้ดินดากตัว มันจังค่อยงาม มันคือหมักทุเรียนนี่แม่เอามา30ต้นตายสิเบิดแล้วก็คือว่ามันบ่มัก
ครับ
แม่ก็เลยว่าก็สร้างมันตัวใดตายแม่ก็หาแนวใหม่มาปลูกเสริมไว้ เฮาเอาตัวหยังเอาตัวใดว่ามันมักพื้นที่เฮาเพราะว่า แต่ละอย่างมันมักบ่คือกันแม่ว่ามันแต่คนพืชสัตว์คือกันแต่ละอย่างมันสิบ่มักพื้นที่แต่ละหม่องบ่คือกัน พืชคือกันมันก็มักแบบว่าลางอันมันก็บ่มักขี้ดินดากแต่ว่าขึ้นฉ่ายแม่ฮู้แล้วว่ามันมักขี้ดินดากกับมักสีดานี่
ครับ
มักนัดโอ้มักอันนั้นทุเรียนบ่มัก บักม่วงก็มักเพราะว่าบางทีล่ะในบักม่วงแม่มาไว้นำต้นบักทุเรียนขึ้นกระลาดหิลีดเบิดบางทีล่ะพุ่น
อืม
แม่ก็ว่า ตัวใดมันบ่มักก็เอาถิ่มไป
งามแห้งนะครับพี่น้องเด้ออ่ะสรุปก็มีอยู่มีกินนะครับมีความสุขมีรายได้เนาะแม่เนาะ
มีรายได้ข้อสำคัญก็ข้อสำคัญอยู่ที่ใจเฮาว่าเฮามักแบบนี้บ่คันเฮามักเฮาก็เฮ็ดได้คันเฮาบ่มักเฮ็ดบ่ได้
มีคลังอาหาร ครับ อ่ะใครอยากมาเยี่ยมชมก็ขอเบอร์โทรนะครับแม่
เบอร์โทรของแม่ก็
ครับ
0981210923 สมัยวงศาชัยบ้านนาแคนตำบลบ้านแมดอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคันอยากไปเยี่ยมชมกลุ่มผักอินทรีย์ของเฮากับกลุ่มผักอินทรีย์บุณฑริกทางไปน่าจะรวย ออกจากกันธนาคารกรุงไทยไปประมาณบ่พออัน50 เมตรดอกแม่ว่า
ครับอยู่ซ้ายมือ
ประมาณ จ้า
อ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่สมัยวงศาชัยนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงนะครับเดี๋ยวขอบคุณพี่น้องน้ำครับที่ติดตามรับชมรายการนี่ครับ งามนะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs>